สนับสนุนโดย สดชื่นเต็มๆ เข้มไม่เหมือนใคร Fisherman Friend จากอังกฤษ เพลินเพลินคอนโดมิเนียม ห้องกว้างกว่าเปิดจองตึกใหม่ใกล้ฟิวเจอร์ และตาซอยงาดำ เข้มประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก เปิดเรื่องเล่าหลังกำแพงสูง
หนูเหมือนหนูอยากหยุดหายใจแบบยิงหนูเหอะหรือฆ่าหนูก็ได้ประหารหนูเลยก็ได้
วันแรกทุกวันที่จำไม่รู้ลืม
ให้เราแก้ผ้าตอนสมัยหนูเมื่อสิบปีคือยังให้ขึ้นขาย่าง
ติดคุกจนไร้ญาติ
เป็นเพราะ หนูอาจจะติดนานที่บ้านสามารถเลี้ยงได้แค่นี้
จากโทษตลอดชีวิตสู่อิสรภาพในวันนี้
มันเหมือนหนูเกิดใหม่ค่ะพี่บุ๋ม
พบกับพิธีกรในรายการ ดอกเตอร์ปนัดดาวงผู้ดีในเคลียร์ชัดๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเคลียร์ชัดๆค่ะรายการที่จะมาเคลียร์ประเด็นต่างๆที่คุณผู้ชมสงสัยเอาให้รู้เอาให้กระจ่างเอาให้เคลียร์กันตรงนี้คุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราทาง Facebook ได้นะคะสดๆตรงนี้เลยค่ะของเคลียร์ชัดๆแต่ถ้าอยากดูคลิปรายการอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือว่า TikTok นะคะของเคลียร์ชัดๆเราก็มีเช่นเดียวกันแต่ถ้าอยากดูเต็มๆช่อง YouTube shinachannel นั่นเองค่ะเรื่องราวในวันนี้นะคะเราเคยเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรือนจำของฝ่ายชายมาเยอะมากมายแล้วนะคะคุณผู้ชมขาวันนี้เราจะมาดู เรียกว่าทัณฑสถานหญิงของฝ่ายผู้หญิงกันบ้างว่าความเป็นอยู่ในนั้นเป็นอย่างไรชีวิตต้องต่อสู้ขนาดไหนหรือ สิ่งที่มีความจำเป็นคืออะไร ทำไมเราต้องถึงทำรายการในช่วงนี้ออกมาอันนี้ต้องขอชี้แจงก่อนเป็นเพราะว่าเราไม่อยากให้คุณไปอยู่ในนั้น เราอยากให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติและเดินในทางที่ดี ต่อต่อไป เราถึงให้เป็นตัวอย่างนะคะเอามาเป็นตัวอย่างว่าชีวิตในนั้นเขาต้องต่อสู้อย่างไรวันนี้ขอต้อนรับน้องเมย์นะคะขออนุญาตใช้เป็นนามสมมุติค่ะน้องเมย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียนถามน้องเมย์อย่างนี้ถามก่อนเลยนะคะสำหรับน้องเมย์คือน้องเมย์เนี่ยเป็นนักโทษตอนนั้นนะต้องขอใช้คำว่านักโทษเนี่ยเป็นประเภทไหนคดีอะไรติดนานแค่ไหนคะ
ค่ะ ส่วนตัวหนูเป็นคดีเมดคือยาเสพติดค่ะ
อืม
แล้วก็ติดมาสิบปีค่ะ
สิบปี
ค่ะ
ตอนนั้นคือหมายถึงว่าเราพกไว้เยอะหรือยังไงกับตัว
เป็นของแฟนค่ะเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว แฟนโดนจับคือเราเป็นสามีภรรยากันเราก็โดนจับไปด้วยค่ะ
อืมคือเขาก็ไม่สนว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้
ใช่ค่ะ
ก็โดนไปด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นคือบอกว่าสิบปีเนี่ยหมายถึงอันนั้นคือติดจริงหรือ
ติดจริงค่ะ
แล้วโทษจริงๆคือกี่ปี
โทษจริงๆคือตลอดชีวิตค่ะ
แล้วทำอย่างไรถึงเหลือแค่สิบปี
คือหนูอยู่ข้างใน หนูได้อภัยแล้วหนูก็สู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อค่ะ
อืม
สู้ในชั้นอุทธรณ์หนูก็ได้ลดโทษลงมาเหลือสามสิบสามปีสี่เดือน
อืมฮึ
แล้วหนูก็เลยต้องต้องอยู่ต่อ อยู่ อยู่ไปแล้วก็มีกฎหมายใหม่ออกมาให้พวกหนูได้เขียนแล้วขอลดโทษ ซึ่งหนูก็โชคดีค่ะที่ได้
อืม
ที่ได้กฎหมายใหม่และได้ออกมาใช้ชีวิตข้างนอกค่ะ
ตอนวันที่เรารู้สึกว่าเราสู้มาเราขอยื่น
ค่ะ
ขอลดโทษ
ค่ะ
แล้วได้ออกจากเรือนจำ ความรู้สึกนั้นที่ได้เนี่ยคือยังไง
มันเหมือนหนูเกิดใหม่ค่ะพี่บุ๋มมัน เป็นชีวิตที่ หาซื้อไม่ได้แล้ว
อืม
มันเป็นชีวิตที่ เหมือนตายแล้วเกิดใหม่จริง
อืม ทีนี้ขออนุญาตย้อนความไปในวันแรกที่โดนตัดสิน
ๆค่ะ ค่ะ
แล้วพอบอกว่าต้องจำคุกตลอดชีวิตความรู้สึกตอนนั้นเหมือนยังไงบ้าง
หนูเหมือนหนูอยากหยุดหายใจแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยเหมือน ยิงหนูเหอะหรือฆ่าหนูก็ได้ประหารหนูเลยก็ได้เพราะว่าหนูยังมีครอบครัวที่ต้องดูแลแล้วก็หนูมีลูกที่จะต้องดูแล
อืม แต่วันนั้นคือเขาบอกว่าตลอดชีวิต
ค่ะ
ทำอะไรไม่ได้เลย
ค่ะ
จากตรงจุดนี้นะคะเขาจับหนูเข้าไปอยู่ในส่วนไหนก่อนไหมหรือเข้าไปที่ทัณฑสถานหญิงเลยคะ
หนูได้อยู่เรือนจำเล็กค่ะรอ รอตัดสิน
อืม
รอตัดสินโทษ
ค่ะ
แล้วก็พอได้ตัดสินโทษแล้วหนูก็ได้ย้ายมาอยู่
อืม
คุกใหญ่ค่ะ
อืม ในความรู้สึกตอนนั้นที่ศาลตัดสินเราโทษแฟนเราไหมว่าทำอย่างนี้ทำไมทำไมทำเราต้องมาติดคุกด้วยอะไรด้วยหรือโทษตัวเอง
หนูโทษตัวเอง
เพราะ
เพราะหนูเลือกชีวิตของหนู วัยรุ่นทุกคนอาจจะไม่เชื่อพ่อแม่ไม่เชื่อตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่เชื่อถ้าไม่เจอตัวเอง
อืม
หนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งอะ ถ้าโตแล้วใช้ชีวิตได้มาครึ่งหนึ่งแล้วหรือเป็นแม่ของคนแล้วอะมันถึงจะคิดได้ค่ะพี่บุ๋ม
อืม แล้วถ้าย้อนกลับไปจะทำตัวเหมือนเดิมไหมหรือไม่เอาแล้ว
หนูกลับไปหนูคิดว่าถ้าย้อนกลับไปได้จริงๆอะหนูอยากกลับไปเริ่มชีวิต ตั้งแต่เด็กที่หนูเคย เกเรหรือว่าเลือกใช้ชีวิตที่ไม่ดีอยากตัดตรงนั้นทิ้งแล้วขอเปลี่ยนเป็นคนใหม่
จะไปกลับไปบอกตัวเองคนนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วบอกว่าแกอย่าทำตัวอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
เราพ้นโทษมาเมื่อไหร่คะ
เอ่อ มิถุนาปีที่แล้วค่ะ
มิถุนาปีที่แล้ว
ค่ะ
อยู่ในนั้นมาสิบปีพอออกมาข้างนอกมันแตกต่างไหม
หนู เขาเรียกว่าเหมือนหนูอยู่อนุบาลใหม่อะค่ะพี่บุ๋ม
เออ
ก่อนเข้าไป
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่ติด
เอ่อยี่สิบสามยี่สิบสี่ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่
ออกมาก็สาม สามสิบกว่า
ค่ะ
สามสาม สามสี่
จะจะสามห้าแล้ว
เออเกือบเกือบสามห้า
จ้ะ
ตอนนั้นเข้าไปก็วัยรุ่น
ค่ะ
ออกมาเกือบเกือบแล้วเกือบพ้นวัยรุ่นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันต่างไหมโลกภายนอกมันเปลี่ยนไหมสิบปี
ต่างมากออกมาหนูทำอะไรไม่เป็นออกมาทุกอย่างมันอยู่ที่สมาร์ทโฟนมันอยู่ที่มือถือ ทุกอย่างคือ เราไม่ได้จับมือถือมาเป็นสิบปี
อืม
เราภาพจำเรามือถือยังเป็นแบบ ไม่ใช่แบบเนี้ยเราเล่นไม่เป็น
ตอนตอนนั้นเข้าไปรุ่นไหนเนี่ยที่ตอนสิบปีที่แล้ว ย้อนความกันนิดนึงนะคุณผู้ชมจำได้ไหมสิบปีที่แล้วคุณผู้ชมใช้มือถือรุ่นไหนกันฮะ
น่าจะประมาณเพิ่ง iPhone เพิ่งออกได้ไหมคะประมาณ
เออ iPhone รุ่นแรกๆแต่ตอนนี้คือไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่แล้ว เปลี่ยนไปหมดแล้ว
แอปพลิเคชันเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะพี่บุ๋มเหมือนหนูเข้าเซเว่นครั้งแรกออกมาวันแรกน้องสาวพาเข้าเซเว่นโทษทีนะคะพี่บุ๋มเข้าเซเว่นเขาจะบอกว่า
อืม อืม
สแกนนะคะในความเข้าใจของคนที่อยู่ข้างในสแกนของเราคือวางนิ้วเพื่อ
เออ เออ
เพื่อเราจะใช้เงินใน book ของเราแล้ววางนิ้ว
เออ
แต่เราก็พอสแกนค่ะสัญชาตญาณของเราที่อยู่มาเป็นสิบสิบปีพี่บุ๋มเราก็
เอานิ้วแตะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออ
มันเปลี่ยนไปมากค่ะทุกอย่างตอนหนูออกมาน้องสาวบอกหนูเป็น panic ซึ่งหนูไม่เข้าใจคำว่า panic คืออะไร
อืม
เพราะว่า ก้าวออกมาปุ๊บหนูสั่น
อืม
กลัวแล้วก็แบบหายใจไม่ทัน
อืม มันใหม่ไปหมด
ใช่ค่ะ
มันแปลกตา
ใช่ค่ะ
ไม่รู้จะทำตัวและวางตัวยังไง
ใช่ค่ะ
มีความกลัวไหมว่าเขาจะรู้ว่าเราออกมาจากทัณฑสถานหญิง
กลัวค่ะ
มีความรู้สึกนั้น
กลัวมาก ใช่ค่ะ
กลัวเขาดูถูกเราไหมหรือกลัวกลัวเขาจะว่าเราหรือยังไงหรือยังไงมันเป็นความรู้สึกยังไง
ใช่ มัน หนูคิดว่า หรือหนูอยู่ข้างในมากจนคิดว่าโลกข้างนอกอ่ะเขาไม่ได้ต้อนรับคนที่อยู่ข้างในคนที่เป็นผู้ต้องขังมาก่อนคนที่กระทำผิดหนูคิดว่าการที่เราออกมาข้างนอกอ่ะ ใครจะมายอมรับเราอย่างหนูคนนึงอ่ะ
อืม
ถ้าหนูไม่ได้ติดคุกหรืออะไรหนูก็ไม่อยากเข้าใกล้คนที่เคยกระทำผิด ซึ่งไม่แปลกถ้าเราออกมาแล้วถ้าไม่มีใครยอมรับเราหนูก็เลยคิดว่าการออกไปของหนูครั้งนี้หนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้ง จากที่ตกนรกมาแล้วหรือต้องออกมาตกนรกใหม่
อืม
หนูก็เลยเดาชีวิตตัวเองไม่ถูกเลย
จับต้นชนปลายไม่ถูก
ค่ะ
นะคะ เราขอย้อนอดีตคุณสักนิดนึงนะคุณเมย์อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดหรืออาจจะเป็นภาพที่ต้องย้อนความหน่อย
ค่ะ
แต่เราอยากให้คุณได้สะท้อนถึงมุมมองจากคนข้างใน
ค่ะ
นะคะว่าเป็นที่ที่ ไม่ควรไปอยู่นะ
ค่ะ
เราอยากให้เห็นอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เพื่อความเท่หรืออะไรเลยแต่ทุกอย่างเพื่อเอาบทเรียนของใครสักคนหนึ่งมาเป็นสิ่งสะท้อนให้กับคุณผู้ชมที่อาจจะมีญาติมีลูกมีหลานที่กำลัง
ค่ะ
จะหลงผิดหรือเปล่า ได้มีความคิดอีกรอบหนึ่งว่าฉันควรจะวางตัวและทำตัวอย่างไร ขอย้อนสักนิดหนึ่งคือถ้าข้อมูลนะคุณผู้ชม นอกคือคือต้องเข้าใจว่าถ้าเป็น ทัณฑสถานหญิงหรือหรือเรือนจำเอาพูดอย่างนี้ดีกว่าเรือนจำชายเนี่ยจะมีหลายที่ค่ะแต่พอเป็นเรือนจำหญิงในกรุงเทพเนี่ยจะมีอยู่ จุดกลางอยู่ที่เดียวนะคะก็คือทัณฑสถานหญิงกลาง ข้อมูลในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีจำนวนทั้งสิ้น สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คนค่ะ เป็นนักโทษเด็ดขาดเนี่ย สองพันห้าร้อยแปด เอ่อ แปดร้อยหก คน อยู่ระหว่างพิจารณาคดีอยู่ในนั้นอีก เก้าพันสองร้อย เดี๋ยวขอพูดใหม่ได้ไหมคะโอเค ขออนุญาตเอาใหม่ โอเคมา คือถ้าพูดถึงข้อมูลนะคะนักโทษหญิงที่อยู่ในนั้นเนี่ยในวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยรวมทั้งสิ้นที่เดินอยู่ในนั้นเนี่ยนะคะ สามหมื่นห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า คน แต่ถ้าเกิดพูดถึงนักโทษเด็ดขาดคือนั่นหมายถึงว่าตัดสินโทษเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยหก คน แต่ถ้าอยู่ในระหว่างพิจารณาคดีคือรออยู่ว่าศาลจะตัดสินอย่างไรเนี่ยนะคะ เก้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด คนค่ะส่วนอยู่ในขั้นตอนของการอุทธรณ์และฎีกาคือ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คนและอื่นๆทีนี้เนี่ย ในส่วนของคดีสูงสุดที่อยู่ในนั้น ส่วนมากจะเป็น ยาเสพติดค่ะ ร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า เลยแหละนะคะซึ่งในส่วนของร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า เนี่ย ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แล้วจะโดนข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายอันนั้นติดอยู่สักประมาณ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด เลยค่ะ และก็ถัดมานะคะตามสถิติของสถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยผู้ต้องขังหญิงร้อยละ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ เนี่ยนะคะเข้าสู่เรือนจำเพราะมีประสบการณ์เลวร้ายตอนเด็ก อย่างเช่น โดนครอบครัวทำร้ายร่างกาย หรือมีความรุนแรงในครอบครัวมาก่อน พอเจอปัญหาของตัวเองตัวเองก็เลยแก้ปัญหาด้วยความรุนแรง นะคะก็จะเป็นอย่างนั้นหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของการที่ มีประสบการณ์เลวร้ายในครอบครัวตอนเด็ก แต่ผลผลปรากฏว่าเขาก็โหยหาความรัก วิ่งไปหาความรักวิ่งไปหาคนแต่หาความรักจากคนที่ไม่ดี จากคนที่อาจจะติดยาหรือใช้เขาค้ายาหรือเดินยาอีกต่างหาก หลายๆอย่างที่เกิดขึ้น แล้วก็มีหลายคนที่ถูกชักชวนจากกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดี ในมุมเนี้ยเคยนั่งคุยกับนักโทษคนอื่นไหมว่าเขาเข้ามาเพราะอะไรติดเพราะอะไรคะคุณเมย์
เคยค่ะเคยคุยกับเพื่อนหลายๆคนที่อยู่ข้างใน ส่วนใหญ่จะเป็นเพราะมากับแฟน
อืม
แล้วก็จะเป็นเหมือนทางบ้าน ต้องต้องพูดง่ายๆว่าต้องทำยาเพราะทางบ้านไม่มีเงินจุนเจือครอบครัว ถึงรู้ว่าเสี่ยงขาข้างหนึ่งมันเข้ามาตารางแล้วค่ะพี่บุ๋มแต่ต้องทำ
อืม อืม
เพราะว่า เราทำงานอย่างอื่นไม่ได้ เพื่อนๆคนอื่นทำงานที่สามารถมีเงินจำนวนเยอะไม่ได้เขาเลยเลือกทางนี้ค่ะ
เพราะเขาอยากได้เงินเยอะๆหรือเปล่า เลยไม่อยากจะทำงานที่มันได้เงินเล็กเงินน้อย
หนูเคยถามค่ะพี่บุ๋มเขาบอก งานประจำเคยทำเคยทำงานเสริมแต่เงินไม่พอจุนเจือครอบครัว
อืม อืม
บางคนมีสามีสามีติดยาจะต้องหาเงินมาเลี้ยงสามีมีลูกต้องหาซื้อนมให้ลูกไหนจะส่งหาทางบ้านอีก มันไม่แปลกค่ะพี่บุ๋มที่ผู้หญิงสมัยนี้จะทำงานทุกอย่างเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวและสามีที่
อืม
ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเลย
อืม แล้ว ในวันแรกที่เมย์จะต้องเข้าไปในเรือนจำวันนั้นคือตัดสินเด็ดขาดแล้วนะ
ค่ะ
อ่าถือว่าเป็นนักโทษเด็ดขาดเพราะได้รับโทษรับรับตัดสินโทษจากศาลท่านแล้วเนี่ย วันนั้นวันแรกที่ต้องเข้าเรือนจำเขาให้เราต้องทำอะไรบ้าง
ให้เราแก้ผ้าค่ะ แก้ผ้าทุกอย่าง
ฮะ แก้ผ้า
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ผู้หญิง
ผู้หญิง
อ่าโอเค
แก้ผ้าแล้วให้เราตอนสมัยหนูเมื่อสิบปีคือ
อ่า
ยังให้ขึ้นขาย่างยังตรวจภายใน
อืม
คือ
เขาให้เหตุผลไหมคะตอนที่เขาทำ
เขาบอกว่าหนูถามตอนที่ให้หนูขึ้นขาย่างเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงอะค่ะพี่บุ๋ม
อืมอืม
เราจะมาให้ใครเห็นของเราหรือว่ามาตรวจภายในเรามันก็ไม่ใช่
อืม
เขาบอกกันว่าเราจะเอาของผิดกฎหมายหรือว่าเซฟอะไรเข้ามา
อืม
ใช่
เพราะมันเคยมีประวัติคุณผู้ชมมีบางคนเอายายัดเข้ามา
ใช่ค่ะ
อืมเขาก็เลยเขาขอตรวจแม้กระทั่งตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
คืนแรกในเรือนจำเป็นยังไง
ไม่ได้นอนเลยค่ะพี่บุ๋มเพราะนอนไม่ได้ มันไม่มีที่
มันมันมีมีผ้าสามผืนเหมือนฝั่งชายเขาไหม
สามใช่ค่ะสามผืนแต่วันที่หนูเข้าไปคือสองผืน
อืม
มีให้ห่มหนึ่งผืนกับที่ทำเป็นหมอน
อืม
คือถ้าหนูลงตัวนอนปุ๊บคือห้ามลุกเข้าห้องน้ำเพราะว่าถ้าเราลุกปุ๊บที่มันจะหายค่ะพี่บุ๋ม
เพราะอะไร ฮะ
ใช่เพื่อนเพื่อนพลิกตัวปุ๊บถ้าที่เรานอนอยู่คือมันจะเต็มเราต้องมานั่งรอเพื่อพลิกตัวเพื่อนเพื่อเราแทรกเข้าไปนอนอีกทีหนึ่ง
เอา อ่า เออ นี่มันไม่แตกต่างจากเรือนจำชายเลยนะ
ค่ะ
คือที่มันจะล้นมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ห้องนึงมีกันกี่คนอ่ะ
ตอนนั้นมันเป็นห้องแรกรับที่เรารับย้ายมาค่ะ
อืม
น่าจะประมาณหกสิบเป็นห้องเล็ก
ฮะ
ห้าสิบหกสิบคน
นอนเบียดกันตรงนั้น
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์การไม่มีที่นอนเป็นยังไงบ้างคะ
ร้องไห้พี่ผมอยู่ไม่ได้อะได้บางทีต้องลุกขึ้นมานั่งตรงบล็อกที่มันเป็นห้องน้ำอะมานั่งตรงนั้น
อืม อืม เพราะมันไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะ
ไม่มีที่ให้เราอยู่
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าแรกๆทานข้าวไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า เราเคยกินข้างนอกเคยกินดีอยู่ดีเคยกินอยากกินอะไรเราได้กินแต่เข้าไปคือ
อืม
ข้างในอ่ะมันไม่มีหมูหมาให้เรากินได้ดีมากอะไรหรอกค่ะพี่บุ๋ม
อืม
ผัดผักคือหนูไม่กินผักหนูได้กินแค่น้ำแกงบางวันผักผักมันก็มีหนอนมีผักที่แบบเน่าๆมาพี่เราเราก็ต้องเขี่ยออกเพราะเราต้องกินน้ำแกงกับข้าว
อืม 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 เห็นบอกว่าอาหารประจำของคุณคือ
มาม่าค่ะ มาม่าทำให้หนูอยู่รอดมาสิบปี
คุณกินยังไงมาม่าเอากินแบบไหน
มาม่าแช่น้ำค่ะแช่ให้มันอืด
เห็นบอกว่าเป็นน้ำเย็นนะไม่ใช่น้ำร้อนนะ
ใช่ค่ะน้ำเย็นน้ำก๊อก
น้ำร้อนก็ไม่มีเหรอ
ไม่มีตอนเช้าค่ะถ้าเราไปรับทัน ถ้าหนูรับทันหนูก็จะต้มทิ้งเอาไว้
อืม
แล้วมันก็จะอืดอืดเต็มถุงเลย
อืม อืม
หนูก็จะกินได้เช้ากลางวันบางที
เดี๋ยวนะคุณฉีกเป็นซอง
ใช่ค่ะต้ม
แล้วก็ใส่ในซองเนี่ยนะน้ำร้อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหรอแล้วเราให้มันอืดทั้งซอง
ค่ะ ค่ะ
อืดเต็มอยู่ในซองอย่างนั้นแล้วคุณกินยังไง
ค่ะ ก็เช้าก็แบ่งใส่ถาดครึ่งหนึ่งกลางวันก็เก็บไว้แล้วก็มากินอีกครึ่งหนึ่ง
อืม อืม เพราะคุณกินอาหารของเขาไม่ได้
ใช่ค่ะ
อันนี้แค่แค่ประเด็นของน้องเมย์นะอย่าบอกแล้วเพราะคนอื่นเขาบางคนก็กินได้ถูกไหม
ค่ะ
เออแต่นี่คือน้องเมย์ในหมู่น้องเมย์แล้วเขากินไม่ได้แต่เขาหาทางออกแบบอื่นโดยการที่อาจจะหุงเออเขาเรียกว่าต้มมาม่า
ค่ะ ค่ะ
ต้มเย็นคืออะไรอ่ะ
ก็ เอาน้ำคือมันจะมีน้ำน้ำแต่ละเรือนนอนมันจะมีแต่ละจุดคือเราสามารถเปิดน้ำกินได้แล้วก็เอามาม่าไปต้ม
อืม อืม
ทิ้งเอาไว้ให้อืด
ต้มหรือว่าใช้แช่น้ำ
แช่น้ำใช้คำว่าแช่น้ำค่ะพี่
ใช้คำว่าแช่น้ำเย็นเอานะ กินอย่างนี้ตลอดสิบปีเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วอาหารเรือนจำกินไม่ได้เลยเหรอ
บางอย่างก็กินได้ค่ะพี่บุ๋มแต่บางอย่างมัน หนูไม่กินผักมันเลยอาจจะแบบว่าคนอื่นอาจจะกินได้เพื่อนๆคนอื่นอาจกินได้แต่บางคนหนูสังเกตว่าถ้าเป็นผักที่แบบมันเน่ามาแก่มาคือมันไม่ไม่มีใครกินได้พี่บุ๋มมันเป็นหมูเท่านั้นน่ะที่กินอ่ะ
เออ อืม แล้วคือ คือเดี๋ยวนะ แล้วไม่มีเงินที่จะญาติมาฝากให้ไปซื้อข้าวกินหรือสั่งข้าวอื่นๆมากินเหรอคะหรือมีใครมาเยี่ยมคุณเอาข้าวดีๆมาให้อย่างเงี้ย
แรกๆหนูมีญาติค่ะ
อืม
ญาติไปแม่ไปพ่อไปน้องสาวพี่สาวไปไปตลอด จนเหมือน พักหลังๆกำลังที่บ้านไม่พอ เขาจะต้องเลี้ยงลูกหนูไหนจะพ่อแม่ขายของเงินลงทุน เขาคงไม่มีกำลังส่งหนูตลอดสิบปี
อืม
หนูก็ต้องอยู่เองด้วยตัวเอง
อืม แล้วที่บอกว่า ตัวเองเนี่ยจากคนที่มีครอบครัวมีญาติติดคุกจนกลายเป็นคนไร้ญาติแปลว่าอะไร
เป็นเพราะ หนูอาจจะติดนานจนที่บ้านสามารถเลี้ยงดูได้ สี่ปีห้าปีสามปีคือสามารถที่บ้านสามารถเลี้ยงได้แค่นี้เขาก็คุยกับเราว่ามาไม่ไหว
อืม
อยู่ได้ไหม ช่วง ช่วงที่ญาติไม่มาคือมันเป็นช่วงที่หนูทำใจหนูจะต้องอยู่ในคุกแล้ว
อืม
มันมัน ถามว่าลำบากไหมพี่บุ๋มมันลำบากมากเพราะเราเป็นคนมีญาติอยู่ข้างในเราต้อง
ค่ะ
มันมีเวรมันมีการทำความสะอาดมันมีถ้าคนมีญาติเขาจะไม่ทำกันค่ะเขาจะจ้าง
อืม
คนข้างในอ่ะ
คือเอางี้คำว่ามีญาติเนี่ยหมายถึงต้องญาติมีตังค์ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่มีญาติเยอะก็จริงแต่ญาติไม่มีตังค์ก็ไม่มีประโยชน์เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้ามีตังค์เอาพูดอย่างนี้นะต่อให้ไม่มีญาติแต่ฉันมีตังค์เนี่ย ฉันก็สามารถจ้าง
จ้างได้
คนได้ฉันก็นั่งเฉยๆได้
ใช่ค่ะ
อ่ะก็แต่ก็คือคนอื่นก็จะมีรายได้อยู่ในนั้นหารายได้กันในนั้น
แต่ถ้า ใช่ ใช่ค่ะ
เงินที่มีเนี่ยเอาไว้ใช้ซื้ออะไรกันได้บ้าง
ข้างในจะมีของขายที่ร้านค้า
อืม
อย่างถ้าคนไม่มีญาติก็ถ้ารับจ้างนะคะพี่บุ๋ม
อืม
เขาก็จะจ่ายเป็นกาแฟ
อืม
จ้างครั้งหนึ่งก็สิบบาทสิบห้าบาทก็เก็บสะสมเพื่ออย่าง หนูรับจ้างหนูก็อยากได้แครกเกอร์หนึ่งแพ็ค
อืม อืม
หกสิบห้าบาท หนูก็จะไปรับจ้างนั่งเวรหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้ครบหกสิบห้าบาทเพื่อให้อย่างพี่บุ๋มเข้าร้านค้าหนูเอากาแฟให้พี่บุ๋มช่วยหนูซื้อหน่อยหกสิบห้าบาท
อืม อืม
เพื่อให้พี่บุ๋มซื้อขนมออกมาให้หนูกิน
อืม เป็นระบบแบบนั้น
ค่ะ
คือถ้ามีตังก็รอดไป
ใช่
สบายหน่อย
ใช่ค่ะ
มีของใช้ครบ
ใช่ค่ะ
นะ เออแล้วพวกแชมพูสบู่ผ้าอนามัยเขามีให้ไหม
เขามีมาแจกในเรือนจำค่ะมีมา อย่างทุกเดือนเขาจะต้องแจก อย่างแต่ละเรือนนอนสมมติแจกหนึ่งร้อยชุด
อืม
เบิกออกมาหนึ่งร้อยชุดเบิกจริงค่ะ
อืม
แต่ว่ามาถึงเราหรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นมี มีสิทธิที่จะต้องไปแจกแต่ละคน อย่างเขาเอามาร้อยหนึ่งเขาแจกเราเจ็ดสิบแปดสิบที่เหลือเขาเก็บหรือเขาเอามาขายต่อ
อืม เอาละคุณผู้ชมแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากจะรู้จากที่น้องเมย์ได้เล่ามาเมื่อสักครู่นี้วันที่ญาติมาบอกว่าไม่ไหวแล้ว มาหาไม่ไหวแล้ว ความรู้สึกของเมย์เนี่ยคืออะไรในช่วงหน้าเรามาเคลียร์ชัดๆกันต่อค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตแจกเสื้อก่อนเลยนะคะนี่ค่ะเสื้อแลคตาซอย เอ็กซ์ กับรายการเคลียร์ชัดๆวันละห้ารางวัลคุณแค่เซลฟี่ตัวเองกับหน้าจอโทรทัศน์ตอนนี้เลยนะคะจากนั้นส่งมาทางช่องแสดงความคิดเห็นใน Facebook ของเคลียร์ชัดๆเราจะคัดเลือกไปห้ารางวัลเลยค่ะตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาพูดคุยกันต่อค่ะกับน้องเมย์นะคะอันนี้เป็นชื่อสมมุติของเธอที่เธอ เอ่อเพิ่งออกจากเรือนจำมานะคะในปีก่อนแล้วก็ต้องบอกว่ามีประสบการณ์หลากหลายอย่างในช่วงชีวิตนะคะติดทั้งหมดประมาณสิบปีด้วยกัน แต่พอเข้าสักประมาณปีที่สี่ญาติเริ่มบอกว่า มาดูแลไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
มาส่งตังค์ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
ความรู้สึกตอนนั้นที่ญาติบอกหนู ว่าจากวันนี้ไปดูแลตัวเองไหวไหม เรารู้สึกยังไง
มันเป็นคำถามแรกที่หนูถามแม่ว่าทำไมอะ ทำไมเลี้ยงหนูไม่ได้หรอ
อืม
หนูไม่ได้ทำอะไรผิดแม่ดูหนูได้ไหม แม่ไม่ได้พูดกับหนูสักคำ เขาก็ได้แต่ขอโทษ คุยจนหมดเวลาเขาก็พูดแต่ขอโทษ หนูกลับออกมาหนูได้แต่ถามว่าแล้วหนูจะโทษแม่ทำไม
อืม
ในเมื่อหนูเลือกชีวิตหนูแล้ว หนูจากเป็นคนที่เรากิน ของร้านค้าได้ สามารถซื้อของร้านค้าอยากกินไอติมน้ำแข็ง เราทำได้หมด แต่วันที่ เราไม่มีญาติ เสื้อผ้าต้องซักเอง ตากผ้าเองทำเวรเอง หากินเองทุกอย่าง มันเหมือนเราไม่ อยู่ตัวคนเดียวข้างในอะค่ะพี่บุ๋ม
อืม
พอเรามีเรามีเพื่อนแต่พอเราไม่มีอะมันไม่มีใครอยากยุ่งกับเรา
อืม วันที่เราไม่มีตังค์ เพื่อนก็หาย ความสบายก็ไม่มี อยากจะกินอะไรก็ไม่ได้กิน ได้แต่นั่งมองคนอื่นว่าอย่างนั้น ชีวิตรอดได้เพราะมาม่าเลยใช่ไหมเนี่ย ถามตามตรง การใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเนี่ย เห็นบอกว่ามันต้องเป็นเด็กใครและเด็กใคร
อยู่ข้างในอ่ะ ถ้ามีถ้าเราเป็นเด็กเจ้าหน้าที่หรือว่า เราสนิทกับเจ้าหน้าที่
อืม
มันอยู่สบายค่ะพี่บุ๋มไม่ว่าจะอยากกินอะไร
อืม
หรือว่าของอะไรเข้าคือเด็กเจ้าหน้าที่ก็จะได้ก่อน
ทำยังไงถึงจะได้เป็นเด็กเจ้าหน้าที่
เท่าที่หนูรู้คือเหมือนกับเราจะต้องมีเงินคือเราจะต้องดูแล ถือกระเป๋าไปส่งหรือว่า มีผลไม้ให้ทานมีอะไรอย่างนี้แต่เราทำไม่ได้
เอาเราใช้ service ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เข้าถึงง่ายๆแล้วของเรือนจำผู้หญิงมีแบบ นักโทษที่แบบเฮี้ยวๆเหมือนฝั่งชายเขามั่งไหม
มีค่ะพี่บุ๋ม
ก่อแต่เรื่องเนี้ย
มีค่ะ
หัวโจก
มีค่ะ
แล้ว ทางเรือนจำเขาจัดการกันยังไง
คือถ้ามีเรื่องกันหรือตีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๋ม
อืม
เจ้าหน้าที่ก็จะจับแยกแล้วก็เอาขึ้นซอยค่ะ
อ่าขึ้นซอยขังเดี่ยวว่างั้นเถอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข็ดกันไหมน่ะ
หนูเห็นก็ขึ้นซอยกันตลอดค่ะ
เออาก็ไปอีกแล้ว
ค่ะ
หน้าเดิมๆเขาไม่เข็ด
ค่ะ ค่ะ
เราต้องหลบทางให้พวกนี้ไหมคะ
หลบค่ะพี่หนูอยู่ข้างในเราต้องนอบน้อมค่ะเพื่อเราอยากกลับบ้านเราจะได้ โทษเราจะได้ลดลงคือเวลามีอภัยโทษเราจะได้รับสิทธินั้นแต่ถ้าเราแบบ
อืม
ไป เกเรด้วยหรือว่าไปอยู่ในกลุ่มนั้น เราก็ กลับบ้านช้าค่ะพี่บุ๋ม
อืม ในส่วน ในส่วนของการติดคุกถึงสิบปีมันสอนอะไรเราบ้างคะน้องเมย์
มันสอนหลายอย่างมากมันสอนยิ่งกว่า ยิ่งกว่าหนูอยู่ข้างนอกมันสอนให้เรารู้คุณค่าชีวิตครอบครัว มันสอนว่าที่ผ่านมาเราเลือกชีวิตทางที่แย่มากและผิดมาตลอด
อืม
มันสอนให้เรา จากเราเป็นคนแล้วมันยิ่งกว่าต้องเป็นคนกว่าเดิมเพราะว่า ข้างในอ่ะ พี่บุ๋มมันต้องแบบว่า คนกับเดนคนมันอยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
มันต้องเอาตัวรอดอ่ะพี่
แล้วจากวันนี้ไปเราตั้งปณิธานชีวิตตัวเองไว้ว่ายังไง
หนูไม่อยากยุ่งกับ อะไรที่มันทำให้เราจะต้องกลับเข้าไปอยู่ข้างในไม่อยากยุ่งเลย
อืม อะไรก็ใครมาชวนเฮ้ยเคยทำมาก่อนเอาไหม
ไม่อะไม่เอาเลยเข็ดมากไม่
แล้วทุกวันนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ทุกวันนี้หนูเป็น พนักงานอยู่ฟู้ดคอร์ทค่ะ
อืม ขอใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆ
ค่ะ
แต่เดินในทางที่ดี
ค่ะ
มีอาชีพอะไรที่ติดตัวออกมาจากเรือนจำที่เขาสอนเราจากในนั้นบ้างคะ
มีเบเกอรี่ค่ะ
อืม
ข้างในสอนเบเกอรี่ให้หนูได้ทำขนมหัดทำขนม
อืม แล้วคิดว่าจะลองทำไหม
ลองทำอยู่ค่ะลองทำขายอยู่
อืม
มันก็มี อาชีพเสริมให้หนูได้มีลู่ทางได้บ้าง
อืมดีจัง และอยากจะบอกใครต่อใครที่ตอนนี้กำลังสุ่มเสี่ยง หรือกำลังจะคิดผิดหรือกำลังรู้ทั้งรู้ว่าฉันทำผิดอยู่ แต่ยังไม่โดน อยากจะบอกเขาว่ายังไง
อยากจะบอกว่า เชื่อเหอะว่าตอนเนี้ยถึงตัวหนูจะพูดไปอ่ะมัน พวกพี่ๆหรือเพื่อนๆอ่ะไม่เชื่อหรอกแต่ถ้าพลาดไปแล้วอ่ะ ครอบครัวลูกหรือว่าคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะ เขาเจ็บปวดกับเรามากเป็นร้อยเท่าพันเท่า อย่าไปยุ่งกับมันเลยค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำเราคึกคะนองกันมันแค่ชั่ววูบแต่สิ่งที่เราได้รับ มันตลอดชีวิตจริงๆมันเป็นตาบาป
อืม ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ใครที่คิดอยู่ว่าจะทำอะไรหรืออยู่ในความสุ่มเสี่ยงของชีวิต บอกเลยนะคะว่าอิสรภาพที่คุณจะหายไปมันไม่คุ้มหรอกค่ะ อย่าแลกกับมันเลยค่ะถ้าเลี่ยงได้คือเลี่ยงหนีได้คือหนี นะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับน้องเมย์ที่มา เขาเรียกว่า บอกประสบการณ์ถ่ายทอดประสบการณ์กับเรา รู้ว่าคุณเจ็บปวด รู้ว่าคุณมีบทเรียน แต่ก็เชื่อมั่นว่าจากวันนี้ไปคุณจะเจอหนทางที่ดี เป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละค่ะ และเราก็ต้องขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ สดชื่นเต็มๆเข้มไม่เหมือนใคร Fisherman Friend จากอังกฤษ ตั้งที่ศูนย์ Superstore เรื่องก่อสร้างคิดถึง อาร์ เอส เอส Construction and Engineering เบอร์ทรีน้ำมันมะกอกยอดขายอันดับหนึ่งของโลก เทลทูเทลทีวีช้อปปิ้งเติมความสุขทุกการช็อป ผลิตภัณฑ์คุณใหม่คุณภาพดีมั่นใจให้ใหม่ดูแลคุณ คิดถึงเจ้าพระยาคิดถึงเรือสำราญเจ้าพระยาครูซ เท็ดดี้ผู้จำหน่ายรถยนต์นำเข้าอิสระทั้งเอาผาดและเวลไฟบะหมี่มาเฟียถึงเครื่องแบบไทยอร่อยเด็ดเผ็ดดุ เพลินเพลินคอนโดมิเนียม ห้องกว้างกว่าเปิดจองตึกใหม่ใกล้ฟิวเจอร์ แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก และขอกราบขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่ติดตามชมรายการของเราอีกรอบหนึ่งห้าทุ่มยี่สิบในค่ำคืนนี้เจอกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ